สวัสดีครับ ผมเซลล์ออฟ Toyotaphithan_hatyai นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของรถกระบะห้องเย็นทุกคันนะครับ ชมเลยครับผมตู้แรกนะครับ จะเป็นตู้เอเชียอินเตอร์คูลนะครับ สเปคตู้จะมีแอร์โคเวให้ด้วย ตู้ก็จะแบบเน้นความเรียบสวยนะครับ เรียบเนียนหน่อยนะครับ มามาตรฐานโครงสร้างกันชนท้ายสแตนเลสพร้อมนะฮะตู้ความสูงจะเป็น 2.1 เมตร ภายในจะเป็นสแตนเลสนะครับ ของตู้คือตัวแอร์นะครับ ติดลบ 25 องศานะครับ สามารถใช้ระบบ freezer ได้ด้วยนะครับ ปกติมาพร้อมด้วยไฟ LED นะครับ ที่สำคัญเราทำช่วงล่างให้ด้วย ช่วงล่างบรรทุกน้ำหนักถึง 3 ตัน โช้คสวยๆ แล้วแต่คุณลูกค้าที่จะเลือกได้เลย ตู้ที่ 2 เรานะครับ จะเป็นตู้เอเชียอินเตอร์นะครับ มาพร้อมด้วยกับแอร์โคเวนะครับ ขนาดตู้ก็สูงจะเป็น 2.1 เมตรเหมือนกัน ตู้เนี่ยโครงสร้างจะแข็งแรงนะครับ เพราะว่ามีโครงเหล็กมาให้เรียบร้อยนะฮะฝาท้ายสแตนเลสดูภายในกันนะครับ ด้วยอุณหภูมิติดลบ 25 องศา มาพร้อมด้วยกับพัดลม 3 ตัวด้านในนะครับ ไฟท้าย LED เหมือนเดิมนะครับ ยังคงคอนเซปต์เอเชียอินเตอร์คูลนะฮะ ทีเด็ดของเรานะฮะ มีจอ Android ให้ด้วยนะครับ ขนาด 10 นิ้วที่สำคัญนี่ครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้า เพราะรถแบบนี้ครับ มันมองข้างหลังยากนะครับ เราจึงเห็นความสำคัญของลูกค้านะฮะอยากจะให้คุณลูกค้าสะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจรถห้องเย็นนะครับ เรามีบริการส่งรถทั่วประเทศนะครับ ให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่าน ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม